สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนขายมาจากบริษัทถ้วยเงินจำกัด วันนี้ผมจะมาเสนอขายสินค้า ยาหม่องตาถ้วยเงิน และยาหม่องน้ำตาถ้วยเงิน ยาหม่องตาถ้วยเงินมีส่วนผสมของเมทิลซาลิไซเลต การบูร และน้ำมันยูคาลิปตัส ช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย ทาถู ทาถู พิเศษซื้อยาหม่องตาถ้วยทอง หนึ่งขวดใหญ่วันนี้ แถมฟรี หนึ่งกระปุกเล็ก ไปเลย โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกหก นี้เท่านั้น แมลงสัตว์กัดต่อย ใช้ยาหม่องตาถ้วยเงิน มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ